สวัสดีค่ะ พี่ชื่อปาเซนนะคะ มาจากสาขาแซนค่ะ เป็นแซนรุ่นที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะ เพราะว่าเป็นชื่อหลักสูตรเก่านะคะ ก็คือ Sanitary Science แต่ว่าปัจจุบันก็ย่อเป็น อี เอช แต่ว่าทุกคนก็ยังเรียกว่าเด็กแซนค่ะ ก็คือจะเรียนเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลต่อสุขภาพทั้งหมดเลย เป็นน้ำอากาศมลพิษอะไรอย่างนี้ ปีสามเหรอคะ ตอนนี้พี่ก็แบบยังชิวๆอยู่ แต่ว่าได้ข่าวว่าปีสี่เรียนหนักมากเลย ก็น้องๆปี หกหก ที่จะเข้ามาเรียนในสาขานี้นะคะ ก็สามารถเลือกสาขาได้ตั้งแต่ปีหนึ่งเลย จะเป็นวทบอนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็พวกเราแบบทำงานได้หลากหลายมากเลย ทั้งรัฐ เอกชนและวิสาหกิจ ก็จะมีแบบนักวิชาการสาธารณสุข นักวิชาการสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมในโรงงาน หรือว่าทำงานในแบบกรมควบคุมมลพิษ ทำงานในการไฟฟ้า การประปาได้หมดเลยค่ะ อืมยังไม่มีนะคะ แบบว่าที่เป็นใบประกอบวิชาชีพของอนามัยสิ่งแวดล้อม แต่ว่ามีใบประกอบวิชาชีพของสายอาชีพต่างๆ แบบผู้ควบคุมระบบบำบัดน้ำหรือว่าควบคุมมลพิษน้ำมลพิษเสียงอะไรแบบนี้ค่ะ อืมเรียนสนุกอบอุ่นแล้วก็อาจารย์เลี้ยงดีมากค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าน้องๆอยากแบบติดตามชีวิตประจำวันของพวกพี่นะคะ ก็สามารถไปดูได้ที่ ไอ จี san dot what are you doing ค่ะ บ๊ายบาย
มาเรียนกัน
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 อาจารย์คะขอคำนิยามกับสาขานี้หน่อยค่ะ
อยากรู้เหรอ ต้องมาเรียนนะคะ